ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกรอบ นาฬิกานะครับนาฬิกาคาซิโอนะครับ G รุ่น G-SHOCK รุ่นนะครับ รุ่น G ห้าหกศูนย์ศูนย์ E ครับ คือตัวนี้ก็จะเปลี่ยนกรอบได้เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนสายได้นะครับ จะมีขั้นตอนวิธีการเปลี่ยน ไม่ยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆมาลองชมกันดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดมีนาฬิการุ่นนี้สั่งออนไลน์มาแล้ว หาร้านเปลี่ยนไม่ได้ก็ลองลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวแรกเพื่อนๆเปลี่ยนถอดสายออกก่อนเลยครับ สายก็มีเหล็กแบนๆนะครับเหล็กแบนๆหรืออุปกรณ์ที่เขาติดมาแถมมากับชุดสายก็มีนะครับตัวนี้ก็จิ้มลงไปตรงข้างๆสายตรงตรงข้อต่อตรงนี้ครับจนหูสปริงครับ กดลงไปครับออกมาอย่างนี้ครับนี่ออกแล้วครับ ถอดไม่ยากครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องไปยุ่ง ยุ่งเกี่ยวกับ ตัวเครื่องตัวเรือน อะไรเลยนะครับจะ ไม่ต้องไปถอดน็อตถอดอะไรของตัวเรือนนะครับ อันนี้จะเป็น ขอบด้านนอกมีน็อตยึดอยู่ สี่ตัวนะครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็ถอดน็อตก่อน แล้วก็เอาไขควงแบนๆนะครับ แตะขอบ ระวังแค่จุดระวังก็คือตัวปุ่มตัวอะไรพวกนี้ครับระวังอาจจะไปแค่โดน อย่าไปทำแรงนะครับเดี๋ยวหักได้นะครับแต่แค่นี้ก็ออกแล้วครับเห็นไหมครับ นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวเรือนตัวเครื่องเลยนะครับ
เราก็เราก็แค่ถอดตัวน็อตทั้งสี่ตัวทั้งสี่มุมนะครับออกมาแล้วก็ถอดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปถอดน็อตฝาหลังนะครับ ต่อไปเราก็จะทำความสะอาดเช็ดขอบทำความสะอาดที่คราบเหงื่อคราบสกปรกนะครับ ที่เกาะติดข้างในนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ถอดออกนะไม่ไม่ไม่เห็นนะครับ สกปรกตรงนี้ครับ นี่ฮะ คราบสกปรกมากๆเลยนะครับ เราต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ
ถ้าเราไม่มั่นใจระบบกันน้ำมากแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆชุบ เอาแปรงชุบน้ำ ขัดออกนะครับ เพราะว่านาฬิกาเก่าๆแล้วก็ อย่าไปไว้ใจมากครับ บางครั้งซีลพวกอะไรพวกนี้ก็จะเสื่อมไปตามสภาพนะครับ แล้วก็ค่อยๆเช็ดออกนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ขอบมาครับ ตรงด้านนะครับ ตัวนี้ก็คือ ด้านบน G-SHOCK ตรงสีให้ตรงนะครับ เวลาใส่ก็คือ ใส่จากข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้น นี้ก็ ง้ม หาไขควงก็ได้นะครับ ไขควง งัดขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็มือนี้กด ใช้มือกดลงมานะครับ ใช้มือกด มือนี้มือนี้กดนะครับ กด แป๊กเห็นไหมครับ แค่นี้เดียวเองครับ เสร็จแล้วครับ เข้าแล้ว เรียบร้อย แค่นี้ก็ ล็อกน็อตกลับคืนนะครับน็อตที่เราถอดไปเมื่อกี้ สี่ตัว น็อตให้แน่นๆเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ประกอบสายกลับคืนนะครับ สายก็คือเราต้องเอาหัวเก่าเขามาเปลี่ยนกับกับตัวเดิมนะครับ วิธีถอดก็คือจิ้มลงไปตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปตรงนี้นะครับ นะครับ ทำความสะอาดนะครับ
แล้วก็วิธีการใส่ ใส่หัวเข็มขัดนะครับเข็มขัดสายนะครับ จะเขาจะใส่ใส่แกนลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนใส่ข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ กดสปริงนะครับก็จะเข้าไปอ่ากดด้านสปริงด้านหนึ่ง มันก็จะเข้าไปง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เข้าแล้วครับ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดพวกแกนที่มันมีสนิมมีคราบนะครับก็จะ ประกอบสายเข้าตัวเรือนนะครับใส่เข้าไปด้านด้าน ด้านให้มันโผล่ยาวเข้ามา ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะ ประกอบ ต้องเช็คด้วยว่าด้านถูกต้องหรือเปล่าครับด้าน ด้านสิบสองนาฬิกาและด้านหกนาฬิกานะครับด้านนี้เราต้องเลือก สายถูกนะครับกดด้านลงไปด้านล่างตัวหนึ่งก่อนแล้วก็เอาไขควงหรือเหล็กแบนนะครับจิ้ม
ดันนะครับ ได้มาคร่าวๆแล้วครับ
กดแล้วก็จิ้มแล้วก็กดนะครับจิ้มจิ้มสปริงลงไปแล้วก็กดเข้าไปครับตำแหน่งมันจะ หูสปริงก็จะเข้าไปอยู่ในในรูในร่อง ของ สายนะครับ ของตัวเรือนนะครับก็เข้าแล้วครับ ไม่ยากเลยนะครับอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆลองลองดูนะครับลองตรงสปริงตัวนี้ก็เช็คสปริงว่าใช้ใช้การได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามันยังเด้งดีก็ ก็ใช้ได้เลยครับทำความสะอาดก็ประกอบกลับคืนได้เลยนี่ฮะใส่ตัวล่างก่อนนะครับแล้วก็วางลงแล้วก็ก็ จับไว้นะครับแล้วก็ใช้ไขควงแบนๆนะครับกด กดสปริงลงไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อนท่านใดก็จะทดลองทำดูก็ลองทำตามไปนะครับไม่ยากนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ อ่าลงแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ก็เป็น อันว่าเสร็จเรียบร้อย วิธีเปลี่ยน
ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ
กรอบ ตัวเรือนแล้วก็สายนะครับ
เปลี่ยน กรอบกรอบ และสายนาฬิกา
ทำความสะอาดดูไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆ
ครับ
ใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่า
จีห้า
รุ่นรุ่นใกล้เคียงก็ใช้
ศูนย์ E นะ
ใช้หลักวิธี
G
ก็คล้ายๆกันนะครับก็ถอดถอดแล้วก็ค่อยๆดู
เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม
มีน็อต ขันล็อกแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็ค่อยๆประกอบลงไปนะครับระวังนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับ